สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเตอร์นิวนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันครับ วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2566 ทางด้านจีนนั้นได้ออกมาเย้ยหยันสื่อตะวันตกโดยเฉพาะสื่อกระแสหลักบอกว่าทำท่าทีอึกอักต่อการตรวจสอบรายงานข่าวคำกล่าวหาของซีมัวเฮิร์ตนักข่าวสืบสวนสอบสวนคนดังเจ้าของรางวัลพูลิเซอร์ที่ระบุว่าสหรัฐอยู่เบื้องหลังเหตุลอบวางระเบิดท่อลำเลียงใต้ทะเลนอร์ดสตรีมเมื่อปี 2565 เหตุลอบก่อวินาศกรรมท่อลำเลียงก๊าซธรรมชาติแห่งนี้เกิดขึ้นเมื่อเดือนกันยายนปี 2565 สร้างผลกระทบครั้งใหญ่ทางเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมและก็ก่อความกังวลแก่ทั่วโลกเกี่ยวกับความปลอดภัยของระบบสาธารณูปโภคข้ามพรมแดนจากคำกล่าวของทางด้านหวังเวินปินโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนซึ่งทางด้านหวังเวินปินนั้นบอกนะครับว่าทันทีหลังเกิดเหตุระเบิดเราเห็นการตีข่าวในวงกว้างโดยสื่อมวลชนสหรัฐและสื่อตะวันตกอื่นๆพร้อมกับการคาดเดาฝ่ายเดียวว่าใครอยู่เบื้องหลังการก่อวินาศกรรม ในขณะที่สิ่งที่กำลังเห็นในตอนนี้นั่นก็คือว่าสื่อมวลชนเหล่านี้ถูกยกยอว่ามีเสรีภาพมีความเป็นมืออาชีพและมีความเที่ยงตรงกลับปิดปากเงียบต่อการรายงานโดยละเอียดของซีมัวเฮิร์ตนักข่าวเชิงสืบสวนรุ่นเก่ารายนี้รายงานเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐออกคำสั่งปฏิบัติการลับสำหรับก่อวินาศกรรมท่อลำเลียงพลังงานอันสำคัญทั้งนี้ซีมัวเฮิร์ตอ้างแหล่งข่าวซึ่งไม่เปิดเผยชื่อระบุว่าสหรัฐอเมริกานั้นสมคบคิดกับนอร์เวย์ใช้การซ้อมรบทางทะเลของนาโต้อำพรางการลอบวางระเบิดและจุดชนวนระเบิดจากระยะไกลในอีกหลายเดือนต่อมาทั้งสองชาติออกมาปฏิเสธคำกล่าวหาดังกล่าวแต่ทางด้านหวังเหวินปินนั้นแสดงความงงงวยว่าทำไมสำนักข่าวตะวันตกจึงไม่กระตือรือร้นอยากค้นหาความจริงในเรื่องนี้ซึ่งบ่งชี้ว่าอาจมีการปิดบังบางอย่างเพื่อรัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดนพวกเขารู้ความจริงอะไรหรือเปล่ามีอะไรที่พวกเขาพยายามปกปิดอยู่หรือไม่ทางด้านหวังเหวินปินบอกเดาว่ามีจุดประสงค์ที่แท้จริงใดๆหรือไม่ถ้าเป็นสื่อมวลชนที่เป็นกลางและมีความเป็นมืออาชีพพวกเขาจะต้องการเสาะหาความจริง ในขณะที่รัสเซียซึ่งโต้แย้งมาตั้งแต่แรกว่าสหรัฐคือผู้ได้ประโยชน์สูงสุดจากเหตุขัดข้องดังกล่าวเนี่ยครับแสดงความรู้สึกแบบเดียวกับจีนมองเหตุการณ์นี้ว่าเป็นการกระทำของพวกก่อการร้ายข้ามชาติที่มีความจำเป็นต้องการสืบสวนโดยอิสระและครอบคลุมอิกอร์กิเรนโกโฆษกสถานทูตรัสเซียประจำสหรัฐอเมริการะบุนะครับแล้วก็เร่งเร้าบอกว่าอยากให้ทางด้านสหรัฐอเมริกานั้นออกมาพิสูจน์ความจริงว่าพวกเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุก่อลอบวินาศกรรมท่อลำเลียงนอร์ดสตรีมในครั้งนี้รัสเซียจะไม่ยอมให้การลอบวางระเบิดโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญทางพลังงานนั้นถูกปล่อยผ่านไปง่ายๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อยังไม่มีคำอธิบายเกี่ยวกับการระเบิดจำนวนมากที่ถูกพบอยู่ก้นทะเลนะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นและขณะนี้ทางด้านรัสเซียนั้นได้ยื่นเรื่องให้กับสหประชาชาตินะครับเพื่อให้สอบสวนเรื่องนี้จากฝากฝั่งสหรัฐอเมริกาว่าเป็นผู้ลงมือก่อเหตุครั้งนี้จริงหรือไม่นี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับจีนออกมาขย่มซ้ำไปยังสื่อตะวันตกนะครับว่าปิดปากเงียบเมื่อ มีการแฉว่าสหรัฐนั้นเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการก่อวินาศกรรมท่อนอร์ดสตรีมครับ